จะฟังจะเทศนาถึงเรื่องนานนัดตาให้ฟังความเป็นจริงเทศนามามากแล้วเทศก็เทศเรื่องเก่าไม่ใช่เทศเรื่องใหม่เทศเกี่ยวไปเรียนมากักของเก่านั่นแหละคือไม้นี้จากตัวของเราวนเวียนในเรื่องเรื่องตัวของเรา าตุสี่ดินน้ำไฟลมงานตนะขันหายตนะอยู่ในนี้แหละไม่ได้อื่นไกลอะไรหรอกแต่ว่าฟังลืมลืมของเกา่าไม่ได้ฟังเขาก็เขาจะเป็นของใหม่กันตัวของคนเราดันเกิดขึ้นมา ถือว่าตนว่าตัวถือว่าเราว่าเขาความจริงไม่มีอะไรหรอกเป็นสภาพของธาตุอันหนึ่งเท่านั้นเนี่ยเก็บอาหารมาหล่อเลี้ยงไปชั่วข้างชั่วคราวเหมือนกันกับไปตลาดเพื่อไปเก็บผักเก็บมาใส่ก็เอามาใส่กเศซ้าแล้วก็ หิ่วปบบานเขาไปทำกินแล้วก็หมดวันหลามาก่อนไปเก็บอีกทีหนึ่งไปเก็บแลก,ก็เช้าไปเก็บอีกทีนตัวของเราก็เหมือนกันนัเนหลยเป็นเครื่องใส่อาหารคือใส่ลงไปในปากทวาวรเนี้ยมือหนึ่งมือหนึ่งกลางใส่ วันหนึ่งวันหนึ่งต้องใส่ตองผลส้มผลมันก็ไม่อี่ไม่พอเป็นสักทีพระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าปุคาลันตังสุคาลันตังไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลาตัวของเราเหมือนกระไทยสองปาก เหมือนก็ไข่เขา่าทีมีไข่เข่าสองปากใส่เข้าไปทางบนที่มันก็ไหลลงไปข้างล่าง<ม>แล้วก็ออกไปอีกก็ใจ่อีกตั้งแต่ไหนแต่ใดมาอนิวตั้งหาสิบหกสิบใส่อย่างนี้แหละใส่เท่าไรก็ไหลลงไปเท่านั้นไม่มีเต็มไม่พอไม่ชักที ท่านยังตั้งอุปมาอรปไมยไว้มีคนหาคนที่อยู่ในตัวของเรานี่ย่าปรึกษาหาลือกันอันตาเนี่ยก็ไปมองเห็นสิ่งต่างๆสายหาเห็นเห็น,หนสิ่งต่างๆชอบใจก็เอามามือเป็นคนเอามา หาใกล้าหาไกลหาสิ่งอะไร,ท,ระทั้งสวงทั้งหยาบละเอียดตาเห็นแล้วก็ชอบใจคำว่าชอบใจนี่ไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาเห็นนะคือใจมันชอบต่างหากมันชอบใจใจเพราะมันชอบตาไม่ชอบหรอกเห็นอะไรก็เห็นอย่างน,นั้นน่ะ ตัวใจได้ขาเป็นคนชอบคนชอบใจแล้วก็ใจนะ่ะบ,บังคับให้มือไปหยิบเราหยิบมามาก็มาใส่ปากมามาใส่ปากแล้วก็เชียเเช้ยวเข้าไปฟันก็เชี้ยวเข้าไปแหลกแล้วก็คืนลงไปมันไปอยู่ใน ก็เพราะจะอยู่ชั่วคู่ชั่วคราวหนึ่งแล้วก็หายไปคือถ่ายไปถ่ายเทไปจึงว่าห้าคนเข้ามาไปชุมกัน <c oughs> ตาอ่ารเพราว่าจะเห็นได้เฉยไม่ได้รับผิดชอบไะได้ ตาเห็นแหละก็มือก็เป็นคนหยิบมันเฉยๆไม่รับที่ชอบอะไรหรอกมันจะกอนเขาไปใส่ยปากดอบเคี้ยวฟันมันก็เคี้ยวเฉยๆไม่ได้รับผิดชอบอะไรมันเป็นนอนในลำใจเป็นนอนในกับพ่ออาหารนั้วมันก็นมัน,นอนนี่แล้วคือหนึ่งเป็นสาวไปไหนลุงเช้าเป็นสาวไปไหน โดยไม่มีใครรับผิดชอบสักคนเดียวแท้ที่จริงคือผู้ใจในต่งางหากใจในั้เป็นคนรับผิดชักรับชอบคือตาเห็นนั่นก็ใจในั้นแหลเป็นคนเห็นไม่ใช่ตาเป็นคนเห็นคนตายแ้วไม่ดูอะไรไม่ได้หรอกคนใจไม่มีแล้วก็ดูอะไรไม่ออก มือก็ยิบใต่ปากไม่ได้หันใจใได้มีแล้วก็ตายฟันก็เชี้ยวไม่ได้ํดำคอนะั้นไหนมันจะกืนได้ลืนเอาไว้ก็ไม่ได้ทำมันตายป่ะแเพรก็อาหารมันจะไปรับรองได้ัไงืไงนไม่ได้มันก็ไม่รับรองอะดิ คนเรามันเป็นอย่างนี้เลยตามไม่ถึงที่มันไม่รู้เรื่องของมันนั้นยังคือว่าเป็นตนเป็นตัวอยู่ร่าไปสิ่งตั้งห้าประการี้ประกอบกันเขา้าจึงทำให้จึงสำเร็จอาหารทำไมสาวจะเลียกไหนล่ะคะนี้ ก่อนเขาไปถึงป่ากแล้วก็ไม่สาบเขาไปในหายหมดเพราะนั้นเป็นเรื่องของเขาทั้งหาที่น้ำไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายสดชื่นอยู่ได้นั้นมันเป็นเรื่องของมันต่างหากเราจะบังคับมันก็ไม่ได้บังคับทำไมไปหล่อเลี้ยงร่างกายไป เลี้ยงผมขนเล็บไปเลี้ยงฟันหนังอะไรต่างๆไม่ได้ทั้งหมดมันเป็นเองของมันทังหา่านั่นจริงว่าอนัตตาของอนั้นไม่ใช่ของใครทั้งหมดคนที่ทกเถียงกับอนัตตาคือของไม่มีจึงเรียกว่าอนัตตา อันนั้นทกเถียงก็มีที่สิ้นสุดถ้าของไม่มีเราจะเป็นอนัตตาได้อย่างไงอนัตตาถ้าไม่ได้บอกว่าของไม่มีนี่อนัตตาในของมีอยู่ต่างหากแต่ไม่ได้อยู่บังคับบัญชาของเราต่างหากเหตุใน,นคนเถียงกันถ้าจน ในสมาคมแล่วก็จนแตกสมาคมนั้นเพียงยุบบ้านในเมืองนันบ้านนั้นเมืองนั้นแตกอ่ะว่าจะเตตนรูว่าจะเตืนอนเข้าใจที่ไหนได้มันเรียกว่าถ้าบอกทำช่างคนได้จับันใดได้ก็ว่านั่น,นเป็นของถูก จับงวงจับมาจับขาเลยได้ก็ว่าช้านีมันก็เหมือนกับขาเนี่ยมันก็สูบนี่ไปจับหูได้ก็เหมือนกับกระดูกหเขานี่จับงาได้ก็เหมือนกับสากนี่อะไรต่างๆเลยโตเถียงกันใหญ่โตเขาทานไม่ตกไม่ลงกัน ขั้นหากว่าเอาหลักอันนี้คือความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นแล้วภาพสี่ดินน้ำไปลงคือตัวของเรานี่แหละเป็นหลักอยู่ใครบอกมาได้ข้าหาไม่ฟังอย่างอธิบายมาแล้วย่อมเป็นไปตามสภาพของมันเสื่อมศูนย์ดับไปก็ต้องเป็นไปตามสภาพม,มันเกิดขึ้นมาก่อน เกิดจากปัจจัยอวิชชาตันหาอาปาทานนั่นเกิดขึ้นมาดับไปก็เพราะตันหาวิชาวประานดับไปเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งเอาเป็นตัวกลางไว้ท่านพูดอย่างนั้นมันก็นลงรอยกันนะสิ อนัตตาเป็นตัวนี่ก็หโมลล้ลอยก็นนี่อนัตตาไม่มีมันก็พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกก็โตกันไปนถ้าอนัตตาเอาตัวนี้ตั้งไว้แล้วใครพูดก็ถูกมดทุกคนทำเที่พระเจ้าสอนไม่เข้าใจอนัตตาก็าหาว่าของไม่มี เ่มศูนย์วัดงมมาอยู่เพียงแคนะ่นั้นพุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจต่เป็นจริงของมันจริงอย,อย่างนี้การไม่เป็นจริงให้เป็นจริงอะไรก็เป็นจริงอย่อยางนะั้นไม่ใช่สอนลึกซึ้งอะไรหรอกสอนตื้นนี่แหละทั้งที่มันซึ้งนั้นเพราะจิตใจต่างหาก จิตใจละเอียดลึกซึ้งมันก็ต้องลึกซึ้งเอาไปแล้วจิั้นไม่จิตใจไม่ลึกซึ้งกับธรรมดาธรรมดานี่แหละ่าพโภงสอนลูกกายเนี่ยเป็นอนัตตาก็ธรรมดานี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่กต้องเจ็บต้องตายเลยไม่มีใครพิจารณา พอจะภาพเป็นจริงอยู่อย่างนั้นถ้าหากพิจารณาซึ้งเข้าไปโอ้โหมาคของมันละเอียดลึกซึ้งมากเดียวนั่นเกิดมาจะชื่อว่าเกิดมาแต่เบื้องตน้นมันแก่มาเพราะมันเจ็บมาเพราะมันตายมาเพราะมตนเบื้องตน้นแต่ปฏิสนธิครั้งแรกเพราะเกิดมาได้ก็ดับเมื่อน,นั้น แต่มันไม่ดับจริงๆคือมันค่อยดับไปดับไปอั่นนีงเกิดขึ้นมาอยู่ในรันนู่น,นเนแก่กมาได้แต่รันนู่น,นเน่เจ็บมาได้แต่ขันนู่นอยู่ในขัน,นตายมาได้ตายโดยด,ดับมาได้แต่เนี่ยขันนู่น,นเนี่ยันไม่แก่มันก็ไม่คลอดมันคลอดออกมาแล้ก็ค่อยเติบโตขึ้นมาโดยด,ดับ ตามสภาพเขออ้ามาคนที่หลงว่าตนไม่แก่ต้องว่าไม่เฒ่าหลงตนนวดไม่ตายอันนั้นความหลงต่างหากมันตายก็ดูดับไม่รู้ตัวนั่งอยู่ในนี้ก็ตายไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วความปกปิดกำบัง ที่ไม่เห็นเรียกว่าปฏิชันนชลาปฏิชันนวัณนัะพบปิดกำบังไว้ไม่ให้เห็นมีแต่เทศนาให้ฟังถึงเรื่องอนัตตาให้พิจารณาดูในนี้ ที่เราเกิดที่เราทำที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ทุกวันเนี้อย่างที่เราเป็นเยี่ยนี้แหละอาหารที่เรารับประทานนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทามาหากินล้วนนั่นแต่เพื่อปากเพื่อท้องนะถ้าไม่เพื่อปากเพื่อท้องเราก็ไม่ทำแล้วคนเราตามันเห็นคือใจมันเห็นตาไม่ใจอะไรหรอ ไม่เห็นขันใจไม่มีลก็ไม่เห็นมือไปหยิบมาใส่ปากมือนั่นก็โดยใจได้บังคับเขาไปใส่ปากแล้วเคี้ยวไปกับปากนั้นเกิดโดยใจนั่นแหละเป็นพาเคี้ยวขันใจนีน่ก็ไม่เคี้ยวหรอกปื้ลงไปอยู่ในลำใส่นอนคืนหนึ่งแล้วก็เอาไปส่ง เรื่องทุกข์มันหยุดามมันนี้ไม่ใช่อื่นไกลเขายังวัไปส่งทุกข์เช้ามันก็ไปส่งทุกข์ไปส่งทุกข์ครั้งหนึ่งวันละหนึขงไปส่งแล้วก็กลับไปมาหาอีกเพระเนี้ยนีอย่างนี้แหละนี่เรียกว่าอนัตตาความจริงของเรานั้นอะไรที่จะเป็นที่จะเป็นประโยชน์แก่เราใจนั่นแหละ มันเพียงได้มัวเมาอยู่เพียงแค่นี้ไม่หาแต่แหวงหาดีหาคนงามความดีเพื่อประโยชน์ของตนหาแต่เพืพ่อประโยชน์ของของเขาเท่านี้กับมดเรื่องหาประโยชน์เพื่อร่างกายเี่น้กับมดไม่มีอะไรหรอกทีเหลือตายไปแล้วไม่ได้เอาอะไรไปด้วยทิ้งมดของไปนี้ควรที่จะเห็นรู้เท่ารู้เรื่องเห็นตามเป็นจริงจิตจริงจะ ปลอดโปรง่งจิตยังจะโล่งใจยังจะเบิกบานเอาศนาเท่านีานา้การน,นั่งภาวนาจำเป็นจะต้องต่อสู้กันเบื้องตน้นต่อสู้ด้วยเหตุใด ด้วยเหตุที่เรามักสุขสบายเวลานั่งสมาธิแล้วกมันเดือดร้อนเป็นทุกข์กุ้มใจไม่อยากตัวภาวนาอันนี้เรียกว่ามันใช่เรามันใช่ให้เราทุกข์ทนทรมานมันหลายพบหลายชาติมาแล้วใชใ่เราสนุกเข้าใจว่าเราสนุก คือไม่ต้องภาวนาจะต้องไปจนต่อสู้อยู่ในอำนาจของมันนึกว่าสบายแล้วแท้จริงนั้นการต่อสู้นั้นเป็นเรื่องเอาชนะมันหาแต่มันนั่งมันเจ็บมันเมื่อยมันปวดแข้งปวดขาอะไรต่าง พิจนาเห็นว่าอันนั้นเป็นเรื่องของขาน,นั่นเป็นเรื่องของเอวอันนั้นไม่ใช่ของเราหรอกมันทั้งเป็นอย,อย่างนั้นแห่ะเราไปยึดไปถือดังถ้ามาแล้วไม่ยึดไม่ถือแล้วมันก็หมดเรื่องกันไปมันจะเจ็บเมื่อยมาที่ไหนไม่มีหรอกเห็นเป็นอนัตตา เน่ยไ,ไปถือเป็นตนเป็นตัวเรากำหนดปิจา,านาะป่าสติกำหนดลมหายใจเขาออกเท่านี้แล้วท่านเรากำหนดลมหายใจเขาออกอยู่อย่างนั้นเราไม่ไปถือของภายนอกไม่ไปยึดของภายนอกมันก็หายไปนั่นแหละสิอย่างเมื่อเรียนหนังสือเป็นเด็กอยู่ ไปดูหนังสือกระเพลิ์ดูกบหนังสือเข้ามันก็ไม่อยากมันลืมทานเข้าไปอันนี้อาการที่ยิตเราไปเพลินไปไปยึดยิตเราไปพิเจนานาทั้งเรื่องความรู้อ,รอ,รอ,อ,อันนั้นอยู่นึกกับพุทโธนั้นอห้นึกออานาปาสติเราพุดเอาไอ้ลมหายใจนั้น อาการนั้วงมันก็หายหมดเท่านั้นจิตอันหนึ่งใจอันหนึ่งมันคนละอันกันแต่ท่านก็พูดอันเดียวก็นนั่นแหละพูดใ่้เข้าใจจิตคือผู้คิดใจคือผู้อยู่ถ้าไม่มีใจก็ไม่มีจิตท่านยัว่าจิตกับใจเป็นอันเดียวกัน เราไปตามที่ใจไม่นึกถึงจิตอะไไม่ไมไตามได้จิตไม่นึกถึงใจนั่นก็เลยไม่อยู่ห้ากำหนดเอาจิใจเท่านั้นน่ะจิตมันก็หายหมดมันก็อยู่นิ่ง่เคยนั่นใจถ้าหากแกรู้แต่รู้เรื่องของใจแล้วนะนะลองกำหนดลองดู เดี๋ยวนี้เราเอาเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องตืืนไกลแล้วกัรลมหายใจสักพักหนึ่งเอาเดี๋ยวนี้มีอะไรในที่นั้นไม่มีอะไรมีได้รู้เฉยรู้สึกว่าใจความรู้สึกกันั่นแหละตัวใจนั่นแหละอันระบายลงลงไปมันก็ ภาตามจิตเลยทีครั้งนี้ทรงายไปตามอาการของจิตปรุงแต่งนึกคิดตะไรงต่างๆว่าแต่กันประการริ้งว่าให้เอาใจนั่นได้เมื่อเอาใจอยู่แล้วมันก็วางหมดของกัน้นของของปวงม,มดมันก็ไม่มีตัวใจนี้สำคัญมาก ถ้าหากพิจรารณาละเอียดทีทวนว่าคุมจิตให้อยู่กับหนาจของเราแล้วมันจะรวมเขาเป็นใจนั่นแหละสติสรมที่รวมกันลงเป็นใจนะั้นหมดสติกับใจจะรวมกันกับจิตด้รวมเป็นใจอนะันครานี้อยู่นานกันหลายชั่วโมงันที่กั้นเราให้ใจเนะี่ยพอให้ให้รู้เรื่องมันได้เฉยนี่แหละ ใจตัวนี้ดีเหมือนกันน่เรากำหนดใจตัวนั้นได้แล้วมันเกิดความโกรธความโลภความหลงขึ้นมากั้นลมหายใจหายหมดมันเกลียดมันโกรธครหายหมดกั้นลมหายใจแล้วคราวนั้นไม่หายกั้นนานๆหน่อยมันกลัวตายมันเกิดหายทันที